ใส่นำกันเลย เขียนใส่ข้างล่างก็ได้เอา
พี่น้องอยู่ดีๆก็ว่าเอาบ่ว่าซั่นเพิ่นถามให้เลย
โอ้ย เลขปู่อีหลีตัวนี้
เอาเลขบ่ว่าซั่น
อืม
เอาเด็กน้อยเขียนเลข7เป็นจังซี่บ่เด็กน้อย
หือ
มีสองตัวบ่ปู่
มีเท่านี้บ่ครับ
ซ้ำนี่บ่
โอ้ย 178
บ่ให้สามตัวบ่ครับ
ตัวนี้หลุดมือออกเด้นี่ ตัวนี้หลุดมือ
เป็นเลขหยังหั่นน่ะ
178นั่นน่ะ
อันที่แรกเป็นเลขหยังครับ
หันหน้ามาเว้านะครับ
ว่าแค่เป็นเจ็ดแต่มันบ่ได้เป็นเจ็ด
โอ้
ฮะ
ว่าสิเขียนเลข7
เขียนเป็น 7
แต่มันเลยเป็นตัวหนึ่งแค่นั้น
แล้วมันเป็นเลขหนึ่งแทนบ่ครับ
เป็นเลขหนึ่งแทน
เอาใส่หมู่บ่
แล้ว มันมาอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้เขา
โอ
ได้ใช่ไหม
จะเอาใส่ในกัน
้
เป็นสามตัวได้ตัวนี่ปู่
อ๋อ ถ้าเจียวมาใส่น้ำกันก็ได้เห็นบ่
คันเอาใส่กันเป็นตัวใดน้อปู่
178
เป็นตัวไหน เป็นตัวไหน ถ้ามาใส่ด้วยกัน
เอาหนึ่งไว้หลังสุด
โอ้หนึ่งไว้หลังสุด
โอ้เอาหนึ่งไว้ข้างหลังสุด
อ๋อหนึ่งไว้หลังสุดก็จะเป็น
แล้วมันสิเป็นตัวใดบัดนี้ครับ
ก็เป็น
มันเป็นตัวไหนทีเนี้ย
ลงมาเว้าสู่พี่น้อง FC
781
781ว่าซั่น
781
โอ้ยถามให้เลยพี่น้อง
อยู่แล้วเหรอเด้อพี่น้อง
โอ้ตาย
เอาเลขบ่ว่าซั่น
อย่างอ่อน
781ว่าซั่น
มาพี่แน่มาพี่แน่
16
มาให้ถามแน่ครับ
ยืนอยู่หน้ากล้องนี่ จังไหนคนรอ
งวดมันสิเป็นงวดใดครับงวดวันที่16บ่แม่นบ่
อันนี้เลขของใครของปู่อะไร
ปู่วิรุณปัก
ปู่วิรุณปักให้บ่
ปู่วิรุณปัก
เพิ่นบอกว่านึงนี่บ่
ปู่พญานาคมาให้
เพิ่นมาบอกมาหันบ่ละ
เพิ่นให้รัฐบาลไทยบ่ครับ
มันสิรีบมันสิรีบ
สิใส่หน้าผากเจ้าของ รัฐบาลไทยบ่ครับ
ตัวใดก็ปู่ให้มาหันลูก
อีบ้า
มาเว้าสู่ฟังแหน่เร็วๆเพิ่นให้ตัวใด
อีบ้าจะคือ
ปู่พญานาค
เร็วๆ
ฉันเลขเจ็ดนะ
ให้ ฮะ
จะคือฉันเลขเจ็ดนะ
เฮ็ดจั่งใดซั้นขีดตรงนี้พร้อมบ่
แม่น
อื
ก็เนี่ยฉันนั่นนะ
มอืม
อีพ่อเจ้าเขียนเลข
จั่งซี้
อืม
7บ่ถูกเด้ออีพ่อ
โอ้อีพ่อเขียนเลข7บ่ถูก
ก็มันให้เสมอเขามันให้เสียเจ็ดนะ
บ่ผู้ใดพาเขียนเลข7จั่งซี้
อืม
ฮะหมู่ คือสิบ่แม่นครูเดะเนาะ
ปูเพิ่นวางใดก่อครับ
น้องข้าวปั้น
ปูเพิ่นวางใดก่อ
781พี่น้อง
781
โอ้ยเหี้ย
7181
ผู้ถามดี
น่ะ
ห่าง
เพิ่นบ่จั่ง บอกแล้วแล้วเลย
ไปแล้วบาดนี้พี่น้อง
แล้ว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 
เด้อเนาะนี่
ถามหยังก็บ่เว้าแล้วบาด
ถามหยังบ่เว้าเลยบัดนี้บอกเที่ยเดียวแล้วเลย
บ้านฝันอยู่เลย
เอา
ฝันว่าจั่งใดมาเว้าให้ฟังแหน่มา
มันเกี่ยวกับอีเมษา
มาเว้าฟังนะครับ
มันเกี่ยวกับหมู่บ่
พี่แม่มายืนอยู่พี่แม่ลูกบ่เห็นแม่พี่น้องเฮาบ่เห็น
มา เว้าให้ฟังแหน่ มาว่าไง
วันเกี่ยวอีเมษาก็ขอบันนะ
ว่าไงล่ะ
มันให้เขาบันไปจับอีแข
เหรอ
อืม
จับมือข้างนี้ได้พอนี่
เมื่อครั้งนี้
แมน
จับอีแข่
แมน
คือสิเก่งแท้เดี๋ยวนี้จับ
บุ้ย บ่ย้านบ่ลูกบ่ย้านบ่
แล้วไปจับอยู่ที่ไหน
อยู่คือหน้าแย่ละ
จับอยู่หน้า
แมน
ตัวใหญ่ไหม
บักไง
บ่ ป๊าดคือสิจับได้บัดนี้
ไปจับแขใหญ่
จับแค่ใหญ่
มันสิเป็นเลขบ่ลูก คันเป็นเลขมันสิเป็นตัวใดครับ
มันสิเป็นตัวใด
เขามันเห็นมันอยู่ข้างหน้าเขามันน้ำเด็กเขามันจับสองตัวมันสิไหม ก็มันแน่นๆจน ตัวมันเหลือซ้ำนี่
เหรอ
โอ้ยตัวใหญ่ๆ
ที่จริงตัวมันบักใหญ่ซ้ำนี่
โอ้วันนี้มากำมันเลยเป็นตัวน้อยลงบัดนี้
อ๋อ เหรอ
แมน
ตอน อ๋อ จับแล้วมันเป็นตัวเล็กลง
แมน
มันมีจักตัว
อันนี้เพิ่นบอกตอนไหนครับนี่
สอง อู้เออ
อันนี้ออกอะไรเนี่ย
ประจำวัน
ฮะ
อือ
ประจำวัน
ประจำวันที่เท่าใด
ฮะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่เท่าใดประจำวัน
<laughs>
บัดทีนี้ไปถามปู่เบิ่งดู
ประจำวันที่ 16 บอก
ไปถามปู่ดูไป
เพิ่นได้ให้รัฐบาลไทยบ่ครับ
เพิ่นได้ให้วันที่16บ่
แมน
หืม
เพิ่นให้วันที่16
อันนี้เด้
ฮะ
อันนี้เขียนให้ FC มื้อเช้านี่
โอ้ นั่น
เนี่ย อันนี้ของปู่ไข่เนี่ย
ประจำวัน
โอ
อันนี้ของปู่ไข่
้
อันนี้ของปู่วิรูปักษ์
โอ้ยนี่นะ
ปู่วิรูปักษ์นี่ให้ไป วันที่16เนาะ
แมน
ไปบอกปู่เด้อ
เค
โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้ไปมื้อนี้วันที่3
แมน
เอาอันนั่นก่อน
เอา
อันฝันบ่ได้เป็นเลขบ่ลูก
ไม่กล้า
จับอีแขนไหมตีเป็นเลขได้บ่
อัน
อันนี้น้อง
เป็นตัวใดครับ
อันนี้ของน้องข้าวปั้นเด้อพี่น้อง
สองหยัง มันเป็นสองหยังอีแขจับอีแขสองตัวนั่นแหม
อันนี้ของน้องข้าวปั้น
แค่2 ตัว
781 718178พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งของน้องข้าวปั้น
โอ้ถามให้เองเลยเด้อนี่พี่น้อง
เอาเลขบ่ติ
อืม
เอาเลขบ่ว่า
ตั้งกล้องบ่ทันเนาะตอนที่ว่าเพิ่นว่า
เจ็บตั้งกล้องบ่ทัน
เอาเลขบ่ติ
บ่คิดเลยเดะน่ะบ่คิดว่าได้ <chuckles>
ฮอดบ่
กะจับนะลูก
ถามแล้วบ่ให้เลยว่ามีผู้เว้านำติ
ล้มปิวล้มพัน
แม่นแท้บ่ครับปู่
ออกแค่บ่ปู
เขามันบอกจะโดนแล้วจะอีฟอบ่ฟัง
บ่
บ่
โอ้น้องข้าวปั้น
แมน
มายืนบอกอีพ่ออยู่นี่บ่
ปูไห่พี่น้อง
แมน
มันสิออกบ่นี่ลูก
ไอ้น้อง
อ่า
ปูวิโลปักว่าสั่น
ออกตัวใดครับมันสิออกตัวใด
เอาตัวใด
ตัวไหนครับ ตัวไหน
ตัวใดวงกลมให้ ตัวใด
ได้ละปากกา
อ๋อ นี่ปากกา เอา
เอาวงกลมเลยครับ
เอา ตัวใดแม่น
วงกลมครับ
โอ้ย
คือแน่แท้
คือแขนคักแถบาน
กลมริมติ่มเลยบัดทีนี้
เอายกไม้อากาศนี่ตรงวงกลม
แขนคักแขนคักพี่น้อง
ออกแท้บ่ครับ น้องข้าวปั้นครับ
น้องข้าวปั้น
ออกแท้บ่ลูก อุ้ยน้องข้าวปั้นพยักหน้าให้ครับ
ปู่วิรูปักโข
71เนี่ยพี่น้อง
ให้น้องข้าวปั้นมา ปั่น FC พี่น้องมาแบ่งปัน FC
อยู่ซื่อๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่าเอาเลขบ่ แสดงว่าปู่เพิ่นอยากสร้าง
เขียนเลข7ก็คือ7ผู้เฒ่านี่เนาะ ค้ำเอวให้พร้อมนะ เห็นแต่ผู้เฒ่าเด้เขียนเลข7
สมัยใหม่เขาบ่เขียนแบบนี้แล้วดิติ
บ่มีไผเขียนเดะจั่งซี้ แต่พ่อเกิดพ่อก็ยังบ่เขียนอยู่จั่งซี้
เอาโอเคละ
แม่นแท้เด้อ
น้องข้าวปั้นแม่นแท้ป่ะครับ
มักตัวใดน้องข้าวปั้นมักตัวใดลูก ชอบตัวใดครับ
ตัวใดลูกปู่บอกน่ะ ตัวใดเว้าสู่ฟังแหน่เร็ว
บอก
ตัวใดตัวใด
สู่ฟัง
ๆตัว
เว้าขึ้น
หนะครับ
ไหนครับ ตัวไหนครับ
ตัวใด
ตัวไหนครับ เว้าให้นำแหน่ เว้าให้นำแหน่คร
ตัวัไหน
บ
7
81
8 8 1
81
81
81
781
อ๋อ 781นะครับ
781
781
หันหน้ามาพี่เนี่ย
ออกอีหลีบ่ครับ
ออกบ่
ออกไหมครับ
อ่า
ออกครับ
ออก
ออกวันที่เท่าไหร่16บ่ครับ
16เอาสิได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อนี่ 71
7181จัดไป
7181 นี่ ของแท้บ่
เออ
ของแท้มันบ่ เอาเลขบ่ที่
ของแท้เลย ปานเล่นกับขี้กะปอมมาโลด
โอ้ย บอกกับขี้กระป๋อมเนาะเฮา
ขี้กะปอมบ่มีไผกล้าลง <laughs> ออกบนออกออกบนออกล่างบัดนี้
เล่นไปเล่นมาเว้าบ่
แต่ว่ามื้อนี้คือกันกับมื้อนั้นเด้
แม่นบ่
691เนาะว่านั่นเนาะ
เออ
ครับ
แกก็เล่นไปเล่นมาเอาเลขบ่ คุณแกว่า
ฟันๆๆเอาไปไอ้ ขี้กะปอมจับ <laughs>
โอ้ยเฮีย
ถูกเสยติ
ผมก็คิดแล้วคิดอีกลงบ่น้อเป็นจั่งซี้เนาะ ลงลองเบิ่งก่อนเด้อ
อุ๊ย
โอ้
ไปเร็ว
เอง
โอ
ออกอีห้ลีแหมออกบนออกล่างแหม เป็นฮ้ายโพดเฮ็ดเล่นๆเอาอีหลี
คือไปถ่ายอันน้องฟ้าใสนี่แหล้ว กะจั่งซี้ล่ะยามเราสิถามนี่บ่มาเว้าให้เราเดะไป
ข้าวปั้น ออกไหมลูก ออกไหม
ของเจ้าของ
แม่นหยังล่ะอมหยังน้อนั่น
เด็กน้อยนี่คันผู้บอกเลขถูกบ่มาหัวซานั่งเว้าเราดีดี
บอกแล้วก็เล่นเซย
เออ
คือกันนะกับน้องข้าวปั้นจั่งซี้ล่ะ
เล่นเออ น้องฟ้าใส
ไปวัด
ก็
อาจารย์
ฝันแล้วฝันแล้วบ่
มาเชิญ
ไปหา